ค่ะ วันนี้หนุนใจพี่น้องเรื่อง ใบหน้าทูตสวรรค์นะคะ อาจารย์เปโตรนั้นใกล้ชิดกับพระวิญญาณ บริสุทธิ์ ใกล้ชิดมากซะจนเขากล่าวแก่ผู้ที่ใส่ความเขาว่า เราทั้งหลายจึงเป็นพยานของพระองค์ถึงเรื่องเหล่านี้และพระวิญญาณบริสุทธิ์ซึ่งพระเจ้าได้ทรงประทานให้ทุกคนที่เชื่อฟังพระองค์นั้น ก็เป็นพยานด้วยในกิจการบทที่ห้าข้อสามสิบสอง พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงครอบครองอยู่เหนือสเตเฟน จนเมื่อเขาถูกนำไปต่อหน้าปุโรหิต นะพวกสมาชิกสภาต่างเพ่งดูสเตเฟน เห็นหน้าของท่านเหมือนหน้าของทูตสวรรค์ ในกิจการบทที่หกข้อสิบห้า แต่โอ้ฟังถ้อยคำที่เขาพูดสิ ท่าน คนชาติหัวแข็งใจดื้อหูตึง ท่านทั้งหลายขัดขวางพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่เสมอ บรรพบุรุษของท่านทำอย่างไรท่านก็ทำอย่างนั้นด้วย ในกิจการบทที่เจ็ดข้อห้าสิบเอ็ด ทำไมเขาถึงพูดอย่างนั้นล่ะ ก็เพราะว่าผู้ที่อยู่ภายในเขา นะคะฝ่ายสเตเฟนประกอบด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ ได้เขม้นดูสวรรค์เห็นสง่าราศีของพระเจ้าและพระเยซูทรงยืนอยู่เบื้องขวาพระหัตถ์ ของพระเจ้าอยู่ในข้อห้าสิบห้านะคะ การทรงสถิตของพระวิญญาณบริสุทธิ์เริ่มชัดเจนมากในชีวิตของสเตเฟน ชัดมากจนเขาสามารถเงยขึ้นไปเห็นพระสิริของพระเจ้าได้ เขาจึงเขาถึงกับขนาดรับเอาอารมณ์และพระลักษณะของพระวิญญาณเข้ามา ขณะที่ถูกหินขว้างค่ะ สเตเฟน ตะโกนว่าพระองค์เจ้าข้าขอโปรด อย่าทรงถือโทษคนเหล่านี้เพราะบาปนี้ในกิจการบทที่เจ็ดข้อหกสิบ ท่านสามารถจินตนาการออกไหม ถึงปฏิกิริยาอะไรทำนองนี้ เขาไม่ได้บอกกับพระเจ้าว่า พิพากษามัน ฆ่ามันสังหารมันเลย พระวิญญาณบริสุทธิ์ทำให้เขาเปลี่ยนไปค่ะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า มีช่วงหนึ่งในความสัมพันธ์ของท่านกับพระวิญญาณ ที่การเจิมเหนือท่าน จะหนักหน่วง การทรงสถิตอยู่ของพระเจ้าใกล้ชิด มากจนท่านสามารถเงยขึ้นไป เห็นนิมิตของพระเจ้าได้ พระเจ้าสามารถเป็นจริงได้ขนาดนั้น ในช่วงเวลาอันกลับใจอย่างน่าทึ่ง เซาโล นะคะมีประสบการณ์กับฤทธิ์อำนาจอันน่าเกรงขามของพระวิญญาณโดยตรงค่ะ เอาแรกเป็นเซาโลก่อนนะคะ ระหว่างที่เขาเดินทางไปเมืองดามัสกัสเขาขู่คำราม ทุกลมหายใจเข้าออกว่าเขาจะฆ่าผู้ที่ติดตามพระเยซูคริสต์เสีย และในทันใดนั้นก็มีแสงสว่างส่องมาจากฟ้าล้อมตัวเขาไว้รอบๆ เซาโลจึงล้มลงถึงดินและได้ยินพระสุรเสียงพระเจ้าตรัสว่าเซาโล เซาโลเอ๋ยเจ้าข่มเหงเราทำไม ในกิจการบทที่เก้าข้อสามถึงสี่ เขาสั่นเทิ้มแล้วก็ตกตะลึง โอ้พระองค์เจ้าข้า พระองค์ทรงเป็นผู้ใด เซาโลถาม เราคือเยซูที่เจ้าข่มเหง องค์ผู้เป็นเจ้าตรัสแก่เขาว่าจงลุกขึ้นเข้าไปในเมืองแล้วเจ้าจะต้องทำประการใดจะมีคนบอกให้รู้ ในกิจการบทที่เก้าข้อห้าถึงหก คนทั้งหลายที่เดินทางไปด้วยกันก็ยืนนิ่ง พูดไม่ออกบอกไม่ถูกเนื่องจากเหตุการณ์นั้น ซาโลตาบอด ถึงสามวัน ก่อนที่พระเจ้าจะรักษาเขาและเขาก็ประกอบด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ในข้อสิบเจ็ดนะ อีกครั้งค่ะที่พระวิญญาณเสด็จมาด้วยฤทธานุภาพ พระองค์ทรงเปลี่ยนซาโลคนนั้น คนใจร้ายคนนั้นผู้ข่มเหงคนนั้นให้กลายมาเป็นคนใหม่เป็นอัครทูตเปาโล ซาโลใจร้ายมาเป็นอัครทูตเปาโลจริงๆแล้วผลกระทบนั้นสัมผัสไปทั่วแผ่นดินคริสตจักรโดยทั่วทั้งยูเดียกาลิลีและซามาเรีย จึงมีความสงบสุขและเจริญขึ้น ดำเนินชีวิตด้วยความยำเกรงพระเจ้าและได้รับการปลอบประโลมใจจากพระวิญญาณบริสุทธิ์คริสตจักรก็ยิ่งทวีมากขึ้นในกิจการบทที่เก้าข้อสามสิบเอ็ด ข้าพเจ้าจินตนาการได้เพียงว่า อะไรจะเกิดขึ้น หากผู้รับใช้ทุกคนในโลก จะหมอบกราบและแสวงหาความสัมพันธ์ส่วนตัวกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ พูดถึงการฟื้นฟู ข้าพเจ้าเชื่อว่า มันจะเกิดการปฏิวัติโลกใบนี้ โลกของคริสตจักรจนห้องประชุมนั้นไม่สามารถจะรองรับผู้คนที่เข้ามาได้ ขอบคุณพระเจ้า สำหรับ ศิษยาภิบาลที่ยังมีชีวิต คือมีชีวิตอยู่ในพระวิญญาณ แต่ข้าพเจ้าก็ได้ยินว่า มีผู้รับใช้บางคนซึ่ง ก็ ไม่เหมาะที่จะเป็นศิษยาภิบาลเหมาะน่าจะไปเป็นคนที่ ไปเป็นสัปเหร่อน่าจะดีกว่า ความสนิทสนมกับพระวิญญาณบริสุทธิ์อย่างต่อเนื่อง ย่อมจะสร้างความแตกต่าง ผู้คนนั้นโหยหาความเป็นจริง ซึ่งมีเพียง องค์พระวิญญาณบริสุทธิ์เท่านั้นค่ะที่ทำให้เกิดขึ้นได้ ฉะนั้นวันนี้จำไว้เสมอนะคะว่า พระองค์ไม่เคยหยุดทำงาน ตั้งแต่วันเพนเทคอสต์ที่พระวิญญาณเริ่มต้นภารกิจของพระองค์บนโลก ทุกวันนี้ก็ยังไม่เคยจบสิ้นไม่เคยมีสักวันที่จบสิ้น วิธีที่พระเจ้าทรงแทรกแซงในชีวิตของเปโตรนั้นเหลือเชื่อมาก ขณะที่อธิษฐานอยู่บนดาดฟ้าพระเจ้าก็ให้นิมิตแก่เปโตรและเมื่อเปโตรติตองเรื่องนิมิตนั้นพระวิญญาณก็พูดกับท่านว่าดูเถิดชายสามคนตามหาเจ้าจงลุกลงไปข้างล่างแล้วไปกับเขาเถิดอย่าลังเลใจเลยเพราะว่าเราได้ใช้เขามาในกิจการบทที่สิบข้อสิบเก้าถึงยี่สิบ ชายสามคนที่พระวิญญาณบอกแก่เขา ถูกส่งมาจากชายผู้ยำเกรงพระเจ้าชื่อโคเนลิอัสซึ่งก็เป็นนายร้อยอยู่ในกองทหารอิตาลีค่ะเขาได้รับนิมิตเช่นเดียวกัน เขาเห็นนิมิตแจ่มกระจ่างทูตสวรรค์องค์หนึ่งของพระเจ้าเข้ามาหาท่านและกล่าวแก่ท่านว่าบัดนี้จงใช้คนไปเมืองยัฟฟาเชิญซีโมนที่เรียกว่าเปโตรมาในกิจการบทที่สิบข้อสามถึงห้า แต่นั่น ไม่ใช่ทูตสวรรค์นะคะที่กำลังพูด แต่เป็นพระวิญญาณบริสุทธิ์ค่ะ ที่พูดผ่านทูตสวรรค์ ท่านจำได้ไหมพระวิญญาณตรัส เราได้ใช้พวกเขามาเห็นไหมคะในข้อสิบเก้าถึงยี่สิบ ขีดเส้นใต้ไว้เลยนะคะ เสียงของพระวิญญาณ ใช้ผ่านทูตสวรรค์ค่ะ พระวิญญาณบริสุทธิ์ เป็นผู้ที่กระตือรือร้นเสมอ พระองค์ขยันพระองค์ไม่เคยหยุดทำงาน พระองค์จะยังส่งทูตสวรรค์มาถึงท่าน ด้วยซ้ำ นั่นเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับท่านสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกนี้เป็นการกระทำของพระวิญญาณ พระองค์ทรงเป็นตัวแทนของพระบิดาและพระบุตร นะคะ ที่บ้านของโคเนลิอัสเปโตรเทศนาถึงการตายการฝังและการเป็นขึ้นมาของพระคริสต์และเมื่อเปโตรยังกล่าวถึงคำเหล่านี้พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็เสด็จลงมาสถิตกับคนทั้งปวงที่ฟังพระวจนะนั้นในกิจการบทที่สิบข้อสี่สิบสี่ ผู้เชื่อที่มากับเขาก็ประหลาดใจเพราะว่า ของประทานแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้ลงมาบนคนต่างชาติด้วยเพราะเขาได้ยินคนเหล่านั้นพูดภาษาต่างๆและยกย่องสรรเสริญพระเจ้าในข้อสี่สิบห้ากับข้อสี่สิบหก พี่น้องอย่าลืมนะคะว่าพระวาทะนั้นมาก่อนและเรื่องราวของพระคริสต์นั้นมีฤทธิ์อำนาจข่าวประเสริฐจึงเป็นรากฐานสำหรับทุกสิ่งซึ่งพระเจ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์ถูกส่งมาให้ทำค่ะ พระวิญญาณสนใจชีวิตของท่าน และอนาคตของท่านด้วย พระวิญญาณต้องการนำท่านต้องการปกป้องท่านแม้กระทั่งต้องการเตือนท่านถึงสิ่งที่จะรออยู่เบื้องหน้า ท่านถามว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ บอกถึงสิ่งที่กำลังจะมาไม่ถึงได้ไหม ดูซิว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อบารานาบัสเดินทางไปยังเมืองอันทิโอกในเวลานั้นมีคนกว่าครึ่งล้านอาศัยอยู่ที่นั่นตลอดทั้งปีบารานาบัสและเซาโลสั่งสอนคนเป็นจำนวนมากในคริสตจักรขนาดใหญ่ที่กำลังเกิดขึ้น ในตอนนั้นนะคะ พวกศาสดาพยากรณ์ลงมาจากกรุงเยรูซาเล็มจะไปยังเมืองอันทิโอกฝ่ายผู้หนึ่งในจำนวนนั้นชื่ออากาบัสได้ลุกขึ้นกล่าวโดยพระวิญญาณว่าจะบังเกิดการกันดารอาหารอย่างมากยิ่งทั่วแผ่นดินโลก การกันดารเนี้ย ได้บังเกิดขึ้นในสมัยคลาวดิอัสซีซ่าพวกสาวกทุกคนจึงตกใจ แล้วก็บอกกันว่า จะถวายตามกำลังฝากไปช่วยบรรเทาทุกข์กับพวกพี่น้องที่แคว้นยูเดียค่ะ เห็นไหมคะกิจการสิบเอ็ดนะคะข้อยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า พี่น้องพระวิญญาณ ทรงอยู่ใกล้ชิดในชีวิตประจำวันของคนเหล่านั้นขนาดนั้น พระองค์ต้องการเปิดเผยพระองค์ทรงเปิดเผยก่อนล่วงหน้าถึงการกันดารอาหารที่มันจะเกิดขึ้นและได้ช่วยพวกเขาได้เตรียมพร้อมเมื่อการกันดารอาหารเกิดขึ้นจริงค่ะ พระวิญญาณต้องการบอกท่านเหมือนกันนะคะพระองค์ทรงเป็นบุคคลและทรงสนใจในผู้คนอย่างลึกซึ้งค่ะ พระองค์ทรงรู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกำลังจะเกิดอะไรขึ้นในชีวิตของท่านและพระองค์ทรงห่วงใยท่านเหลือเกินฉะนั้นพี่น้องคะอย่า ทอดทิ้งในการสนทนาสนิทสนมกับพระองค์นะคะพระองค์ห่วงใยท่านจริงๆค่ะขอพระเจ้าอวยพรค่ะสวัสดีค่ะ
เอเมนค่ะขอบคุณพระเจ้าค่ะ
เอเมนค่ะขอบคุณพระเจ้า
ขอบคุณอาจารย์หน่อย
ค่ะ
ขอพระเจ้าอาจารย์หน่อยและครอบครัวนะคะ
ค่ะ ค่ะ
พระเจ้าอวยพรนะคะ ค่ะ
ขอพระเจ้าอวยพรอาจารย์หน่อย แล้วก็พระบิดาทุกท่านนะคะ